สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สายลุย สายเลาะ Official เหมือนเดิมเหมือนเคยครับผม ขณะนี้ มาอยู่ ท่ามกลางฝูงนก นกกา นี่ครับมาขุดต้นไม้ครับผม เนี่ย ฟอร์มสวยๆเลย ไปได้เยอะแล้วครับผม รอบบ่ายก็จะเสร็จแล้วหุ้มเลยครับผม ท่านใดสนใจไม้ฟอร์มสวยๆอยากหาคนไปขุดให้ติดต่อมาได้นะครับผม รับขุดครับผม ไม่ รับขุดครับผม นี่โดยทีมงานผู้ชำนาญงาน กำลังแทงไปเรื่อยอยู่ครับ วันนี้อ่อนๆหน่อย ลากมะหัด เมื่อวานเล่นลากมะลื่น เหนื่อยกันละทีเดียว แข็งโป๊ก เนี่ยมาเล่นต้นหัดครับผม ฟอร์มสวยครับดูครับ เนี่ย ฟอร์มสวยมาก ช่วงนี้ไม่ได้อยู่ภาคพื้นถนนนะครับผม ไม่ได้อยู่บนท้องถนนครับผม อยู่ภาคพื้นดินครับผม อ่าเดี๋ยววันที่สิบห้า ตอนเย็นก็จะกลับไปอยู่ ภาคพื้นถนนต่อไปรับลูกค้า สองเจ้า สองเจ้าเสร็จ เนี่ยอยู่ใต้ร่มครับผม ร่มเงา ชงกาแฟกินแล้วครับผม <coughs> มากินกาแฟด้วยกันนะครับเพื่อนๆ นี่ ท่านใดหยุดดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยว่างครับผม ขาตะขุดดินครับผม สายลุย จวดอย่างเดียว